ภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีนโยบายเร่งรัดให้ตำรวจสากลยกเลิกหมายจับพันตำรวจโททักษิณพร้อมขอโอกาสให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้พิสูจน์ฝีมือในการทำงานครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลในเวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีเพื่อสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่บริเวณประตูด้านข้างตึกสันติไมตรีจากนั้นได้ขึ้นไปสักการะท้าวมหาพรหมบริเวณดาดฟ้าตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสเข้าปฏิบัติงานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ตึกไทยคู่ฟ้าเป็นครั้งแรก โดยนางสาวยิ่งลักษณ์กล่าวว่าการเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลวันนี้ไม่ได้ถือฤกษ์แต่หลังเวลา เก้านาฬิกาก็ถือว่าเป็นสิริมงคลสำหรับตัวเองซึ่งรู้สึกภาคภูมิใจที่ประชาชนให้โอกาสเข้ามาทำงานในตำแหน่งอันทรงเกียรติและยืนยันว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังขอโอกาสให้นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ทำงานก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์และส่วนตัวเชื่อมั่นว่านายสุรพงษ์สามารถทำงานด้านการต่างประเทศได้เป็นอย่างดีแม้จะไม่มีประสบการณ์ทางด้านทูตก็ตามเพราะเคยผ่านงานด้านธุรกิจระหว่างประเทศมาก่อน ส่วนการแก้ปัญหาพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาต้องแยกเป็นสองส่วนคือทางการทูตและการค้าโดยยืนยันว่าจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาผลประโยชน์สูงสุดของประเทศและไม่ทำให้ไทยเสียอธิปไตยส่วนจะสานต่อนโยบายเดิมของรัฐบาลชุดก่อนหรือไม่นั้นจะต้องหารือกับกระทรวงการต่างประเทศก่อนเพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
เราต้องมองเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่เป็นกรณีพิพาทก็คงจะต้องเป็นประเด็นที่ต้องหารือ แล้วก็ใช้วิธีการในการเจรจาทางการทูตนะคะ โดยที่เราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติ และไม่ให้เสียอธิปไตยของประเทศชาตินะคะ แต่ในส่วนของการค้านั้นก็ขอให้ดำเนินการในส่วนของการค้าขาย เพื่อให้แนวชายแดนต่างๆ นั้นสามารถที่จะทำการค้าขายได้อย่างปกติค่ะ จะต้องทำเพื่อปกป้อง ประเทศอย่างและไม่ให้เสียสูญเสียนะคะ ในเรื่องของประเทศประเทศชาติ อันนี้ต้องทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเต็มที่ค่ะ เพื่อประเทศไทยด้วยค่ะ
จะสานต่อในสิ่งที่รัฐบาลที่ผ่านมาทำไว้ต่อไหมคะ
ตรงนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะคะ ดิฉันเองก็คงจะต้อง ใช้เวลาในการหารือคุยกับทางกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็ผู้ที่มีความรู้
วันนี้ประชุมประชุมนโยบาย
ค่ะ
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าตำรวจสากลได้ยกเลิกหมายจับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ยืนยันว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายที่จะไปเร่งรัดเรื่องดังกล่าวซึ่งทุกอย่างจะต้องทำตามขั้นตอนโดยรัฐบาลจะต้องพิจารณาให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างดีที่สุด
เท่าที่ทราบข่าวมาเมื่อเมื่อนานแล้วนะคะ ก็คือมีการขอข้อมูลจากทางต่างประเทศ แต่ทางด้านของตำรวจสากลก็ไม่ได้ทำอะไร และดิฉันเองวันนี้ก็ไม่ได้มีนโยบายอะไรไปสั่งการแต่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ
มีการมองกันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาเป็นรัฐบาลทำให้เรื่องนี้มันง่ายขึ้นหรือเปล่าอะคะ
ไม่หรอกค่ะ ทุกอย่างทุกคนก็ต้องทำตามหน้าที่ของตนเอง ก็ต้องพิจารณาเพื่อให้เกิดหลักความเป็นนิติธรรมค่ะ
สำหรับภารกิจนายกรัฐมนตรีในวันนี้ในช่วงเช้าได้เปิดโอกาสให้นายสุภกิจเจียรวนนท์ประธานกรรมการบริหารบริษัท ซี พี Orange จำกัดและคณะเข้าพบเพื่อแสดงความยินดีในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ณห้องสีม่วงทำเนียบรัฐบาล และในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายจิมเว็บสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐจะเข้าเยี่ยมคารวะที่ทำเนียบรัฐบาลจากนั้นนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปยังที่ทำการพรรคเพื่อไทยเพื่อเข้าร่วมประชุมกำหนดร่างนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภาในสัปดาห์หน้าและคาดว่าจะนำเข้าหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ครับ